ทักทายค่ะทุกคน Say hi ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์กับสวยได้ไม่ยากนะคะ คลิปนี้ฉันแทบยิ้มไม่ออกเลยแก เพราะว่าคลิปนี้ฉันต้องรีบมาแชร์มาบอกให้ทุกคนรู้ถึงข้อผิดพลาด ที่เกิดขึ้นกับหญิงพี่เองกับการทาครีมมา ตลอดชีวิตของฉัน ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันทาครีมผิด ฉันไม่อยากให้ข้อผิดพลาดนี้เกิดขึ้นกับใครจนทำให้หน้าฉันแบบ ถ้าอยากรู้ว่าข้อผิดพลาดนี้คืออะไรไปชมกันค่ะ ข้อผิดพลาดนี้ที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นกับพี่อ้อมคนเดียวและพี่อ้อมจะไม่อยากให้ใครเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้กับหญิงพี่อีกค่ะทุกคนเหตุการณ์นี้เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่อ้อมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ารักษาดูแลผิวแล้วก็มีปัญหาผิวเกี่ยวกับฝ้ากระมาตลอดใช่ไหมคะทุกคนค่ะพี่อ้อมก็ทาครีมของพี่อ้อมไปปกตินู่นนี่นั่นโน่นเอ๊ะทำไม ฝ้าตรงบริเวณ กลางหน้าโซนนี้ค่ะฝ้ากระมันดีขึ้น แต่ พอ เอียงข้างเอ้า ทำไมตรงนี้ มันมีเพิ่มขึ้นแล้วมันเป็นเงาเงาแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอะไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองบริเวณนี้เลยมีอยู่งานนึงไปแต่งหน้ากับช่างแล้วมันเป็นงานที่แบบว่าต้องรวบต้องก้าวผมขึ้นแล้วก็สังเกต ทำไมหูตัวเองเนี่ยสีมันคล้ำกว่าผิวหน้าเนาะเห็นไหมคะเนี่ยหูกับผิวแก้มเห็นไหม ว่าผิวหูอะทำไมมันเข้มกว่าผิวตัววะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกลับมาสังเกตตัวเองทาครีมไปอะไรไปก็ พบว่าค่ะคุณน้องขาอ่ะเดี๋ยวมาทาครีมให้ดูกันเลย <coughs> วันนี้เอาเป็นเนื้อครีมแบบสีขาวเลยนะจะได้เห็นว่า มันเป็นยังไงคือพี่อ้อมเนี่ยเวลาทาครีม อ่ะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลาทา เนี่ยคลิปนี้โนสปอนเดอร์ เนี่ยก็จะแค่นี้ คือพี่อ้อมเนี่ยจะไม่ค่อยเลยไปบริเวณกกหูเหล่านี้ไม่ค่อยเลยไปบริเวณกรอบหน้าเพราะอะไร เหตุผลที่แบบอยากจะเขกหัวตัวเองอยากจะแบบ <coughs> กรีดร้องของตัวเองว่ามีความคิดแบบนี้อยู่ในหัวตัวเองได้ยังไงนั่นคือฉันกลัวผมมัน ฉันกลัวผมมันฉันเลยไม่ทาครีมเนี่ยเลยออกไปบริเวณกรอบหน้ามือฉันนี่คือเป็นอัตโนมัติมากว่าเนี่ยอยู่แค่เนี้ยอยู่แค่เนี้ย แล้วเห็นไหมน้องๆเห็นริ้วนี่ไหมคะนี่คือริ้วฝ้านะ นี่คือริ้วฝ้าไม่ใช่แค่ครีมบำรุงที่ไม่ยอมเลยไปถึงกรอบหน้ากกหู ครีมกันแดดฉันก็ทำแบบนั้น นี่ค่ะซิดนี่เกิดจากฝ้าที่เกิดจากกันแดดมันไปไม่ถึงและหูที่เข้มแบบนี้ก็เพราะว่ากันแดดไปไม่ถึงเหตุผลคืออะไรกันซิดกลัวผมมันแกฉันอยากจะเคกกะโหลกตัวเองแกเคกกะโหลกฉันเท แล้วเวลาอย่างเงี้ยตรงบริเวณหน้าผากสังเกตไหมว่าหน้าผากหญิงพี่อ่ะสีอ่ะมันจะเข้มกว่าบริเวณผิวแก้มเพราะอะไร กันแดดไม่ถึงครีมบำรุงไม่ถึงกรอบหน้าเลยเข้มไงเพราะอะไรคะกลัวผมมัน <laughs> แก ช่วยฉันด้วยการกลัวผมมันของฉันมันทำให้ หน้าผากฉันเข้ม หูฉันเข้มฝ้าบริเวณกรอบหน้าฉันมีฉันก็เลยต้องรีบมาทำคลิปนี้ไงให้ทุกคนได้เห็นว่าอย่าทำแบบนี้ใครทำแบบนี้อยู่หยุดค่ะหยุด เวลาทาตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเห็นไหมรูปเป็นอย่างนี้เลยผมมัน ช่างแก้ไขได้แต่ถ้าเป็นฝ้าเป็นกระมาแก้ไขยากแล้วสังเกตเห็นไหม พอกรอบหน้าเราเข้มตรงกลางหน้าขาวเกิดอะไรคะ หน้าเป็นชะนีค่ะเป็นชะนีหน้าขาวค่ะคือขาวอยู่แค่นี้ นี่เลยกรอบหน้าแค่นี้แต่ตรงข้างคืออะไรคะ เข้มค่ะ เหมือนแบบว่า contour ใบหน้าให้กับตัวเองตลอดเวลาแต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่คือแกทาครีมผิด สิ่งนี้มันต้องหยุดอยู่ที่แกคนเดียวพี่ก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องราวตรงเนี้ยให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันว่าอย่าทำแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะใครเป็นเหมือนกันเกิดข้อผิดพลาดเหมือนกันหรือบางคนเอ๊ะยังไม่รู้เอ๊ะฉันมีพฤติกรรมที่ผิดๆเหมือนพี่อ้อมหรือเปล่าสังเกตตัวเองค่ะ 1 หูของคุณ เข้มกว่าผิวหน้าหรือเปล่าเข้มกว่าผิวตัวหรือเปล่า คุณมีกรอบหน้าเหมือนหญิงพี่ไหมที่จะเข้มบริเวณนี้ ฉันก็เลยแบบอ๋อ น้องๆจำได้ไหมคะพี่อ้อมจะชอบบ่นว่า รองพื้นบางตัวมันไม่เกาะกับขอบหน้าพี่ พี่เพิ่งรู้ไม่ใช่ผิดที่รองพื้นและ ผิดที่ตัวนี่เองคืออะไรคะ ครีมบำรุงไม่ถึงเมื่อครีมบำรุงไม่ถึงอะรองพื้นดีแค่ไหนมันก็เกาะกับผิวแกไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่แกต้องเข้าใจเว้ยพี่อ้อมก็เลยบอกไงคะว่าการแต่งหน้าของเราเนี่ยอย่าลืมบำรุงด้วยเพราะการบำรุงดีมันจะทำให้รองพื้นติดผิว นั่นคือบอกคนอื่นไปแต่ทำไมไม่รีเช็คตัวเองวะแกฉันก็ไปโทษรองพื้นตลอดเวลาว่า รองพื้นไม่ติดเพราะว่าเหงื่อออกนู่นนี่นั่นโน่นแต่ไม่ใช่ รองพื้นไม่เกาะเพราะว่าครีมบำรุงไม่ถึงบริเวณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาพี่อ้อมทาครีมอ้อมก็จะเกลี่ยไปบริเวณกกหู เนี่ยแล้วก็เกลี่ยไปถึงบริเวณแบบว่าหลังเคิงหลังคอด้วยเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย <coughs> อันเนี้ยฝ้าตรงเนี้ยพี่อ้อมยังคิดอยู่ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่จนถึงจะหายไปนี่คือฝ้าแกนี่คือฝ้าเงาเงานี่คือฝ้า มันไม่ใช่เกิดจาก contour ไม่ได้เกิดจากการ highlight shading ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่พี่อ้อมมาแชร์ในวันนี้เป็นเรื่องราวจริง ที่เกิดขึ้นกับตัวฉันเป็นข้อผิดพลาดจนทำให้ผิวเนี่ยไม่ perfect การบำรุงไม่โอเค ใครมีพฤติกรรมเหมือนกัน เราจะ move on แล้วก็ก้าวข้ามไปด้วยกันกับทุกคนค่ะ เราจะเริ่มบำรุงผิวของเราใหม่โดยเฉพาะผิวบริเวณขอบหน้า ไม่ ใครแบบ โอ้ยตอนนี้ก็รู้สึกค่อนข้างเครียด แต่ก็ดีที่ หาตัวเองเจอ สังเกตตัวเองคือพี่อ้อมเลยเน้นย้ำไงว่าให้ทุกคนเนี่ยสังเกตตัวเอง สังเกตทั้งพฤติกรรมบางทีอย่างเงี้ยการทาครีมแบบเนี้ยแกเราทามาแบบ 20-30 ปีอะเราทาแบบนี้มาตลอดทั้งชีวิตอะค่ะ เราลืมว่าสิ่งที่สำคัญในการที่จะบำรุงผิวสิ่งสำคัญในการที่จะเห็นประสิทธิภาพในการดูแลผิวพรรณวิธีการมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่หลายคนมองข้ามหญิงพี่เองก็มองข้ามก็เลยเกิดปัญหานี้ขึ้นมาค่ะวิธีการเพราะฉะนั้นย้อนกลับมารีเซ็ตตัวเองเช็คตัวเองให้ดีนะคะว่า พฤติกรรมชีวิตประจำวันสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันถูกต้องหรือยังมันมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ และใครมีปัญหาเหมือนกันพิมพ์คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะจะได้แบบว่า ไม่ใช่หญิงพี่คนเดียวที่มีปัญหานี้นะคะ ทุกคนช่วยด้วยนะคะไม่อยากให้ปัญหานี้เกิดขึ้นกับใครอีกเพราะฉะนั้น ใครดูคลิปนี้ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณใครดูคลิปนี้แล้วถือว่าเป็นประโยชน์กดแชร์ให้เพื่อนๆกดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าเราจะปิดตำนานการเป็นหน้าชะนีของเราและผองเพื่อนจะไม่มีใครแบบหน้าชะนีที่แบบว่าขาวแค่ตรงนี้แต่กรอบหน้าคือผิวเข้มและเราจะไม่มีปัญหาฝ้ากระบริเวณกรอบหน้าอีกต่อไปโดยที่เราไม่มองอะเวลาส่องกระจกเรามองแค่นี้ แต่สิ่งสำคัญมันต้องมองให้ครบเอ้ยด้านเคิงด้านข้างอะไรเงี้ยพอด้านข้างปุ๊บโอ้โหหูเข้มเชีย ฝ้าได้เป็นรอยเชีย ไม่โอเคดูให้ครบแบบเคิงคอกรอบหน้าตรงไหนไล่เผิงไล่ผมดูให้ครบแล้วก็ไม่ต้องกลัวผมจะมันเนี่ย ฉันไม่เอาความคิดแบบนี้มาจากไหนแกกลัวผมมัน มือเลยแบบ เหมือนมือมันอัตโนมัตินะคะมันโปรเทคตัวเองไปเองว่าเฮ้ยอันตรายผมจะมันแต่แกไม่คิดเลยว่าอันตรายที่เกิดขึ้นเกิดจาก ฝ้าการบำรุงที่ไม่ถึงบริเวณกรอบหน้า เศร้าใจค่ะทุกคนค่ะอ่ะกลับมาดูแลตัวเองพร้อมกันนะคะถ้าพี่อ้อมเนี่ย เจอข้อผิดพลาดของตัวเองอีกจะมาเมาส์มอยให้ฟังกันเพราะไม่อยากให้ข้อผิดพลาดนี้เกิดขึ้นกับใครอีกรักทุกคนนะคะใครที่ยังไม่กด subscribe กด subscribe ให้พี่อ้อมด้วยนะคะและสำหรับใครที่ ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อ้อมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งลิงๆให้หญิงพี่ด้วยนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่หญิงพี่อัพคลิปใหม่ทุกคนจะได้รู้สำหรับวันนี้ ขอลาไปเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วก็เยียวยาผิวพรรณที่พังไปตลอดทั้งชีวิตของฉัน ไม่ บายบายค่ะทุกคนรักนะคะ